สวัสดีครับท่านผู้ชมก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมอีสานใต้ นัมเบอร์วันChannel นะท่านผู้ชมวันนี้ก็มา ออกหมายครับผมวันนี้ก็ไม่ได้มานานเนาะหลังจากที่ หยุดพักไปประมาณสักอาทิตย์เกือบ2 อาทิตย์แหละท่านผู้ชมก็รอบนี้มาตอนเช้านะผม ไม่เช้าหรอกนู่นอะ พระอาทิตย์อยู่นู่น พระอาทิตย์อยู่นู่นนะรถมา พระอาทิตย์ขึ้นนู่นแล้วนะท่านผู้ชม8 โมงหน่อยๆนะครับผมวันนี้ออกมาสายนะเดี๋ยวมาลุ้นกันครับวันนี้ว่าจะ มีตัวมีแต้มหรือเปล่าแต่เราไม่มาเช้าเนาะเรา ขอเวลาพัก ผ่อนร่างกายให้มันพร้อมก่อนนะ ร่างกายเหมือนแบบไม่ค่อยพร้อมนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราสองคนด้วยนะครับผมอีสานใต้ นัมเบอร์วันChannel กับพรานดำสายลุยนะครับผมก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับก็โอเคครับผมไปเดี๋ยวเราไปลุ้นแหแรกกันดีกว่าว่า มาสายรอบนี้มันจะมีตัวหรือเปล่านะท่านผู้ชม ก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมก็ลุ้นเอาครับได้ไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอีกทีท่านผู้ชมไปครับ โอเคครับก็ไปท่านผู้ชมโอ้ดูยอดกฐินนะครับคุณตากล้อง คือโดนฝนนะโดนฝนแล้วก็แตกยอดช่วงตัดพอดีโอ้กฐินสวยกินกับส้มตำนะท่านผู้ชม ก็หมายเราวันนี้ก็น้ำก็ค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับผม แต่ปลา น้ำกระเพื่อมกระเพื่อมนี่ผมไม่มั่นใจเลยนะ ผมไม่อยากเสี่ยงเลยนะน้ำกระเพื่อมเนี่ย ผมว่าสี่ขาแน่นะท่านผู้ชม ก็โอเคครับผมไป แหแรกแหกหมานท่านผู้ชม ลุยครับ โอ้แดดก็ค่อนข้างที่จะร้อนเลยนะวันนี้ เดี๋ยวตอนเย็นแล้วก็มี พบปะ FC นะครับผมกับพรานดำสายลุยนะ เดี๋ยวรอชมคลิปตอนเย็นอีกทีหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวตอนเช้า ผมว่างนะวันนี้ผมก็เลยได้ออกมานะ โอเคลุยเลยครับผม ไม่ต้องแตกเยอะอุ้ยเต็มเลยคุณตากล้องตรงนู้นครับ โอ้ เอาละบัดนี้ มีสิทธิ์วันนี้ อุ้ยแต่ฟองอากาศเพียบเลยนะเนี่ยคุณตากล้องมาดูใกล้ๆครับ อุ้ยโดนแล้ว โดนแหนี้โดน เนี่ยฟองถ้าฟองวิ่งอย่างนี้คือปลาเต็มแหเลยคุณตากล้องเห็นไหมครับ
จริงเหรอ
อู้ดู
โอ้ยดิ้นใหญ่เลย
ดูครับดูครับ อู้เต็มเลยครับท่านผู้ชมวันนี้ เอาครับมาดูครับมาดูแหใกล้ๆครับคุณตากล้องโอ้ดู โดดเลี้ยว
อุ้ยกระโดดโชว์
โดดไม่เป็นไรครับไซส์เล็กนะครับผมเพราะว่าแหเราตาใหญ่นะผม ลุ้นครับว่า <coughs> แหแรกก็จะกลับบ้านเลยหรือเปล่า เสับเอาโดดแล้วโดดแล้วว้าว ไซส์เล็กกระโดดยับนะครับผม ไซส์ใหญ่เราเน้นไซส์ใหญ่ๆหน่อยนะอันนี้ โอ้ เอาแล้ว เดี๋ยวล้างก่อนล้างก่อนเข้าเผาแล้วไม่ต้องห่วง ไม่มีหลุดไม่มีหลุด โอ้โหครับแห่นี้ ยังพอมีตัวอู้เมื่อกี้เยอะเลยนะดิ้นน่ะ แต่ทำไมสาวขึ้นมา ไม่ค่อยเยอะนะสาวขึ้นมาเนี่ย
ใส่ตัวเล็กแน่เลย
ใช่ ใส่ตัวที่โดดนั่นแหละครับก็โอเคครับผมไปเดี๋ยวไปตามลุ้นกันต่อนะครับผมนี่ใส่สวยๆเลยอู้ลืมเอาถุงมือมาด้วย แล้วก็ใส่ได้ 4-5 แต้มอยู่นะท่านผู้ชมนี่5 แต้มครับผมพอได้ทอด นั่นไง ใช่ไหมไม่ใช่น้ำกระเพื่อมตกใจหมด โอเคครับสุดยอดครับผมไป
โอเค
ไปครับท่านผู้ชมก็ แห่แรกเราก็ ถือว่าหมานอยู่นะตอนนี้ท่านผู้ชม
4-5 แต้ม
ใช่แต่ไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับผม
3 นิ้ว
มาลุ้นแห่ที่2กันว่า จะได้5แห่หรือเปล่า EP นี้ หรือว่าจะได้เกิน5แห่นะท่านผู้ชมไปครับ ตรงนี้เมื่อกี้ขึ้นยับเลยตรงนี้ ขึ้นยับประจัดดีครับรออะไร แต่กระจายแล้วต้องย่อนิดนึงนะมันจะได้แบบ ย่ออะไรอย่างเงี้ย
พริ้วพริ้ว
แต่เมื่อกี้ตอนเราวานตรงนู้นตรงนี้ แบบ
ก็ขึ้นเหมือนกัน
แต่มันตกใจไปแบบปุ๊บเลยนะเฮ้ยมีตัวนะเนี่ยฟองน้ำขึ้นเนี่ย ฟองอากาศขึ้นนี่มีตัวแหละ เดี๋ยวลุ้นก่อนมีตัวมีตัวคุณตะกล้องดูครับเห็นไหม เห็นไหมครับโอ้ยดึงแหงแล้ว งานนี้นะฮะ โอ้โหอุ้ยดึงครับดึงอู้ดู ฟองอากาศอย่างนี้มีตัวนะผม
จากที่ไม่ได้มานาน
ใช่
เพราะเราออกกำลังกาย
โอ้โห นั่นนะผม นั่นนะนั่นนะ โดนแล้วครับ
ดึงดึกตึกตึกตึก
โดนแล้วโดนแล้ววันนี้หมานนะครับผมพันดำไม่มาหมานตลอดนะท่านผู้ชมพันดำมาไม่ค่อยหมานเลย หยอกหยอกนะผมอย่าน้อยใจ บอกพันดำมาอีกแล้วโอ้เต็มเลยครับคุณตะกล้องเห็นนี้ โอ้โหเอาเรื่องจัดนะครับ
โอ้โห
โอ้โหเอาเรื่องจัดเลยนะเห็นเนี้ย
ตัวใหญ่
เห็นนี้เอาเรื่องจัดนะครับคุณตะกล้อง
โอ้ยตัวใหญ่บ้างดึงขึ้นมา
อุ้ย อุ้ย โอ้โหเอาเรื่องจัดนะครับคุณตะกล้องเห็นนี้
ฟืด
เปิ
ปา
ด
ดหมานแท้
โอ้ ดูเลยครับไซส์นี่ไม่ใช่เล็กๆนั่นนะเนี่ยคุณผู้ชม โอ้โหผมบอกแล้วว่า ถ้าแบบว่าฟองอากาศขึ้นนี่เต็มๆอ่ะนี่โอ้ไหนจะนี่อีกนะ
5-6 นิ้วครับ
นี่อีกโอ้โห
หมานแท้
โอ้ พานดำไม่มา
หมานเฉย
ไม่ใช่ไม่มานะท่านผู้ชมเขาติดงานนะครับผม วันนี้ผมไม่ได้ติดงานผมก็เลยมีโอกาสได้มาเนาะก็มาก่อนมาเปิดก่อนเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวพาเข้ามานะครับผมเดี๋ยวน้อยใจอะไรอีกนะ โอเคครับผมไปฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะครับผม ลุ้นเหตุต่อไปครับผม
โอเค
ไปครับ นะ ก็ โอ้เมื่อกี้แหเมื่อกี้ก็ เลี่ยงเอาอะ ผมว่าเราไม่น่าไป
แหสองหมานมาก
เราน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละเรา
เพราะว่าป่าเยอะวันเนี้ย
ใช่ แต่น้ำก็เยอะอยู่นะชม รถมาครับ หลบรถก่อนนะ อย่าอยู่ตรงมุมนะครับรถเลี้ยว อ้าวนึกว่าพี่จะมาก่อน ตัวหรือเปล่า รอลุ้นนะครับผม นี่พี่มานะก็ เงียบเลยอ่ะพี่ พอดีมีคนมาดู 2 วันแล้ว มันอยู่แต่ในที่ร่มอะ พอมาหว่านตรงแดดนี่ไม่มีตัวเลย เงียบเลยครับผม FC อุตส่าห์มาดู
โอเค
ไปครับเพื่อนๆก็ เมื่อกี้ FC จอดดูไม่โดนเลยนะผมไม่อยากชอบเลยอะ ผมว่าอยู่ในร่มแน่เลย ลองดู ลองดูในร่มนะชม ว่าแดดเริ่มออกแล้วว่าปลาน่าจะ เฮ้ย เรือมา เรือมา เรือมาเรือมา เรือมาตกใจหมดเลย เรือมา เกือบไม่ทัน
ขายผักบุ้ง
เรือมาท่านผู้ชมโอ้โห อะไรครับเนี่ย ปลาไม่โดนเรือมาอีกก็ เราไม่รู้นะเมื่อกี้ว่าเรือจะมาเนาะ ก็อันตรายนะครับผมถ้าเรือมาแล้วก็ควรที่จะสาวขึ้นก่อนนะเราไม่ต้องไปอยากได้ปลาขนาดนั้นนะครับ <laughs> แล้วก็เน้นความปลอดภัยของเราก่อนนะโอเคไปท่านผู้ชมเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อ
โอเค
โอเคครับก็ น่าจะโดนนะเพราะว่าอากาศมันร้อนแล้วนะท่านผู้ชม ก็ไม่โดนแล้วก็กลับนะไม่ซีเรียสนะท่านผู้ชม โดนแล้วก็ปิด ขอแห่นี้สวยๆแล้วกัน มีตัวหรือเปล่าไม่รู้ อ่ะลองดูครับวันนี้ร่มๆหน่อย แตกกระจายอ่ะ เรือมาอีกหรือเปล่าเนี่ย เรือมาสาวแทบไม่ทันอ่ะท่านผู้ชมเมื่อกี้ อ่ะมา ลุ้นกัน นิ่งเลยนะ
น่าจะมีแต่ตรงนั้นเนาะป่า
ใช่น่าจะมีแต่ตรงนั้นแหละครับ ตรงนู้นก็นู่นอ่ะสี่ขา ไม่น่าจะมีนะตรงเนี้ยแดดออกเยอะนะปลาหลบเข้าป่าหมดแล้วนะท่านผู้ชม เป็นธรรมดาครับผม เอามีติดมาอยู่ หนึ่งแต้มนะ สวยๆ พอได้ลุ้น ครับ FC ทักทายนะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่ะแหสุดท้ายแล้วก็ได้ดีอยู่นะท่านผู้ชม ก็โอเคแหละครับ ผมก็เราไม่ไปต่อนะ เพราะว่ามัน แดดมันออกเยอะแล้วปลาไม่น่าจะอยู่นะครับ ปลาน่าจะอยู่ฝั่งนู้นเลยนะนู่นทำป่านู่นนะ เพราะว่ามันน่าจะเข้าป่าไปแล้วนะครับ ผมแต่ที่แรกเนี่ยเห็นไหม มันตีน้ำขึ้นแล้ว ก็โอเคครับผมไปฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะครับ ผมไปครับ
โอเค
ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมก็มาสรุปผลงานมาถึงบ้านแล้ว สู้ไม่ไหวนะท่านผู้ชมโอ้โหดูท้องฟ้าดิ โล่งเกินไม่มีเมฆเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โหร้อนมากครับขนาด8 โมงนะ วันนี้ก็นี่ครับผม ผลงานวันนี้ก็ประมาณ2-3 แหเนี่ยท่านผู้ชมไม่โดนนะครับผมอากาศมันร้อนนะอากาศร้อนแล้วปลามันหลบมาในป่านะครับผมแต่ก็พอได้ครับผมนี่ ได้แหน่าจะเป็นแหที่สองนะได้นี่คือแบบโหเยอะเนี่ย ไซส์ไม่ค่อยใหญ่ครับวันนี้แต่ก็มีไซส์ใหญ่ๆครับปนมาไม่กี่ตัวนะครับผมเนี่ย ส่วนมากก็จะเป็นเนี่ยไซส์แดดเดียวอ่ะเนี่ยไซส์เนี่ยแดดเดียวกำลังดีนะท่านผู้ชม ทอดกินกับส้มตำนี่สุดยอดเลยนะครับผมไซส์นี้ ก็โอเคครับผมวันนี้ก็ได้แค่นี้แหละท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะครับผมอีสานใต้ นัมเบอร์วัน Channel กับพรานดำสายลุยนะครับผมก็รับชมได้ทั้งสองช่องทางนะครับผมวันนี้พรานดำไม่มาก็ ถือว่าหมาอีกแล้วแหละท่านผู้ชมเดี๋ยวหาว่าขิงอะไรเขาอีกนะเดี๋ยวเขามาเจอเขาก็บอกไม่ชวนไม่อะไรเลยพอดีเขาทำงานนะผมหยุดวันนี้ก็เลยมีโอกาสได้ไปนะเดี๋ยวตอนเย็นเขาน่าจะมาหานะผมก็ความเซียนของเขาแหละนะท่านผู้ชมก็โอเคครับผมยังไงแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับผมนี่ครับผมปลาสวยๆวันนี้ สุดยอดเลยครับผมโอเคครับผมไปเจอกันในพีหน้าครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ ไป